ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย ปาฐกถาธรรมครั้งนี้อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะในฐานะระบบการพัฒนามนุษย์ นี่เป็นการแสดง ว่า มนุษย์ ต้องมีการพัฒนาเพื่อความเป็นมนุษย์ ที่เต็ม ตามความหมายของคำคำนี้ และธรรมะเป็นเครื่องมือ ในการพัฒนามนุษย์ คำว่าธรรมะ ที่จะเป็นเครื่องพัฒนามนุษย์นี่หมายถึงธรรมะ ที่เป็นหน้าที่ ที่มนุษย์จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ อาตมาขอรบกวนให้ท่านทั้งหลายทบทวนธรรมะในสี่ความหมายไว้เรื่อยๆไป ว่าธรรมะความหมายที่หนึ่งคือตัวธรรมชาติธรรมะความหมายที่สองคือกฎของธรรมชาติ ธรรมะความหมายที่สามคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ ธรรมะในความหมายที่สี่คือผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่นั้น ธรรมะในความหมายที่สามคือ หน้าที่ของมนุษย์ตามกฎของธรรมชาตินั่นเองที่จะเป็นเครื่องพัฒนามนุษย์ ตั้งแต่โบราณกาลมา ท่านมีเครื่องวัดมนุษย์กันด้วยธรรมะ ดังที่มีคำกล่าวไว้แต่โบราณว่า สัตว์กับคน เสมอกันในการกินอาหารการหลับนอน การขี้ขลาดหนีภัยและการประกอบกิจกรรมระหว่างเพศ ในสี่อย่างนี้ไม่มีทางที่ คนจะดีไปกว่าสัตว์ได้ ยิ่งทำให้มากให้สูงขึ้นไป ก็ยิ่งจะเลวกว่าสัตว์คือจะลำบากมากกว่าสัตว์จะมีความทุกข์มากกว่าสัตว์ แต่ว่ามีอยู่มีสิ่งอยู่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ คนดีกว่าสัตว์ สิ่งนั่นก็คือธรรมะนั่นเอง ดังนั้นเราจึงถือว่าธรรมเป็นเครื่องพัฒนามนุษย์ การพัฒนามนุษย์ เพื่อให้มีมนุษยธรรมเต็มที่ จนเป็นมนุษย์ ที่เต็มตามความหมายของความเป็นมนุษย์นั้น อาตมาอยากจะให้ มีการเปรียบเทียบกัน โดยถ้อยคำที่ ใช้กันมา สำหรับการศึกษามนุษย์ ถ้อยคำ สามคำ ที่ใช้กันอยู่ ว่ามนุษย์นี่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ มนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมมนุษย์นี่เป็นสัตว์การเมือง เป็นคำที่พูดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ในความหมายครั้งโบราณนั้นมันหมายแต่เพียงว่ามนุษย์นี่หลีกไม่พ้น ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ การสังคมและการเมือง ดังนั้นจึงจัดมนุษย์ให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมและสัตว์การเมืองเพื่อให้สนใจในสิ่งทั้งสามนี้แล้วประพฤติกระทำกันให้ถูกต้อง ครั้นมาบัดนี้ มนุษย์ก็เป็นสัตว์การเมือง สัตว์สังคมสัตว์เศรษฐกิจกันจนเลยเถิด มันเกิดเป็นสองความหมาย ว่าความเป็นสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมสัตว์การเมืองในความหมายเก่าโบรมโบราณครั้งสมัยพวกกรีกคิดค้นปรัชญาการเมืองนั้นมันความหมายหนึ่ง ขึ้นมาถึงปัจจุบันนี้มันเป็นอีกความหมายหนึ่งเป็นความหมายปัจจุบัน คือเดี๋ยวนี้เป็นสัตว์ เศรษฐกิจกันจน เลยเถิด จนเป็นอันตรายเป็นสัตว์สังคมเป็นสัตว์การเมืองกันจนเลยเถิดและเป็นอันตราย ไม่เพียงแต่ว่าสนใจสิ่งทั้งสามนี้แล้วประพฤติอยู่อย่างถูกต้องและพอดี เช่นความเป็นสัตว์เศรษฐกิจ สมัยก่อนก็ช่วยกันทำให้เศรษฐกิจ อยู่ในรูปแบบที่ถูกต้อง ในลักษณะที่มัธยัสถ์มนุษย์ได้รับประโยชน์จาก ทรัพยากรธรรมชาติเป็นต้น มาบัดนี้มันเปลี่ยนรูปจากมัธยัสถ์ มาเป็นคนที่กอบโกยไว้ให้มาก เพื่อใช้โดยไม่ต้องมัธยัสถ์ เกิดการคุมพวกหาประโยชน์ทางเศรษฐกิจกันยิ่งขึ้น จนกระทั่งว่าคำว่าเศรษฐกิจของโลกนั่นคือสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัว ที่สุด เป็นสิ่งที่กวนโลกให้ไม่มีความสงบสุข นี่คำว่าสัตว์เศรษฐกิจแห่งยุคปัจจุบันมันมีความหมายเป็นอย่างนี้ไปเสีย คำว่าสัตว์สังคมก็เหมือนกันในยุคปัจจุบันนี้ก็หมายถึงการนิยมมาตรฐานใดๆที่นิยมกันทั้งโลก ทำให้เกิดเป็นแฟชั่นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา เป็นต้น มีสถานเริงรมย์ ที่ก้าวหน้า ปลูกให้เกิดกิเลส มากจนไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรม ภาพยนตร์ ก้าวหน้า จนเพียงแต่ว่าดู โปสเตอร์โฆษณาเท่านั้น มันก็ ทำลายศีลธรรมของเด็กๆจนหมดสิ้นไม่ต้องไปดู ตัวจริง เพียงแต่ดูภาพโฆษณาเท่านั้นก็ทำลายศีลธรรมของเด็กๆหมด อย่างว่า แฟชั่นทั้งหลาย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนั้นเรื่องนี้ ดูมันจะเป็นไปเสียทุกเรื่อง อะไรเป็นที่นิยมกันว่าโก้ ว่ารู้ว่ามีเกียรติ ของบุคคลชั้นสูงชั้นดี ก็นิยม กระทำอย่างที่เป็นแฟชั่น ตามที่สังคมนิยมกัน จนกระทั่งเด็กวัยรุ่นของเรา หรือแม้แต่ครูหนุ่มครูสาว ก็สารวนแต่จะเปิดดูแคตตาล็อกกางเกงยีน มากกว่าที่จะเปิดดู ตำรับตำราวิชาศีลธรรม สำหรับสอนเด็ก สัตว์สังคม มี ความหลงไหลในสังคม ถึงขนาดนี้แล้วมนุษย์จะเต็มไปด้วยมนุษยธรรม กันได้อย่างไร คอยลองคิดดู มาถึงสัตว์การเมือง ไม่เพียงแต่เราจะสนใจให้การเมือง เป็นไปในลักษณะที่สร้างสรรค์สันติภาพ ทีนี้สัตว์การเมืองมันเลยเถิด จนถึงกับว่าใช้การเมืองเป็นเครื่องมือกอบโกยประโยชน์ แม้ว่าจะทำได้ดี จนถึงขนาดที่แย่งกันผลัดกันครองเมืองได้ ด้วยกันทุกพวก มันก็ทำให้มนุษย์เต็มไปด้วยมนุษยธรรมไม่ได้ ความหลงไหลในเรื่องของการเมือง มันเลยเถิด ไปกว่าระดับที่มันควรจะเป็น อย่างนี้ นี่ความเป็นสัตว์ เศรษฐกิจก็ดี ความเป็นสัตว์สังคมก็ดีความเป็นสัตว์การเมืองก็ดี แม้จะวิวัฒนาก้าวหน้าไปอย่างไร มันก็ไม่ทำให้มนุษย์นี้มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องและเต็มเปี่ยมได้ มันยังคงเป็นสัตว์อยู่นั่นเอง ขอให้ลองเปรียบเทียบดูว่า ความเป็นสัตว์เศรษฐกิจ สัตว์สังคมสัตว์การเมืองตามความหมายเก่าโบราณนั่นเป็นอย่างไร ความเป็นสัตว์เศรษฐกิจ สังคมและการเมืองในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร ยิ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมสัตว์การเมืองกันตามความหมายปัจจุบันนี้ แล้วก็ยิ่งไม่เป็นมนุษย์ จะยิ่งเป็นสัตว์มากขึ้น น่าจะ มี สันติภาพ อย่างมนุษย์ กันในโลกนี้จะได้อย่างไร หรือมันจะมีกันหรือยังก็ขอให้ลองคิดดู อาตมาเห็นว่าเราจะต้องมี คู่ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามจากสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมและสัตว์การเมือง มาเป็นสัตว์ศีลธรรม สัตว์ศาสนา และสัตว์สันติภาพ ความเป็นสัตว์ทั้งสามนี้ แม้จะยิ่งมากเท่าไรยิ่งเข้มข้นเท่าไรก็ไม่มีการเฟ้อจนถึงกับทำให้สูญเสียความเป็นมนุษย์ แต่กลับสามารถ ทำความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง และทำให้สมบูรณ์ได้ ความเป็นสัตว์ศีลธรรม ก็คือมีศีลธรรมยิ่งมีมากก็ยิ่งดี ความเป็นสัตว์ศาสนาก็ยึดถือศาสนา เกรงเกรงกลัวพระเจ้าตั้งตนอยู่ในหนทางที่ถูกต้องยิ่งมีมากก็ยิ่งดี ความเป็นสัตว์สันติภาพนี่ไม่ต้องพูด ยิ่งมีมากก็ยิ่งดี นี่แหละคือตัวธรรมะ ที่จะใช้ในการพัฒนามนุษย์ ความมีศีลธรรมมีศาสนาจนเป็นสัตว์ศีลธรรมเป็นสัตว์ศาสนานี่เป็นธรรมะส่วนเหตุ ประพฤติกันแล้วก็จะได้เกิดผล คือมีสัตว์สันติภาพ สันติภาพเป็นธรรมะตัวผล มีธรรมะทั้งตัวเหตุและตัวผลก็ทำให้มนุษย์เรา มีความเป็นมนุษย์ ที่ประกอบอยู่ในมนุษยธรรม โดยสมบูรณ์ ทีนี้อยากจะขอให้ มองให้เห็น ต่อไปอีกว่า โดยที่แท้ และในส่วนลึกซึ้งนั่น เรื่องเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องศีลธรรมเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องศีลธรรม เรื่องสังคมก็ต้องเป็นเรื่องศีลธรรม เราประพฤติเศรษฐกิจ โดยมุ่งหมายจะให้มนุษย์ได้รับประโยชน์ อยู่กันเป็นผาสุก ไม่ใช่เพื่อให้เกิดวิธีการสำหรับจะเอาเปรียบกัน ดังนั้นเศรษฐกิจที่ทำไปโดยถูกต้องมันก็เป็นศีลธรรมในแขนงหนึ่ง เรื่องสังคมก็เหมือนกันถ้าประพฤติกระทำไปถูกต้อง สังคมก็จะมีความสงบสุข ระบบ การประพฤติในสังคมก็เป็นศีลธรรมในความหมายหนึ่ง เรื่องการเมืองก็อย่างเดียวกันอีก ถ้ามีการเมืองที่ถูกต้องตามที่ควรจะเป็นกล่าวคือการเมืองที่ประกอบอยู่ด้วยธรรมแล้วการเมืองนั้นๆก็เป็น ศีลธรรม แม้ที่สุดแต่การทำสงคราม ถ้ากระทำด้วยเหตุผลกระทำอย่างประกอบด้วยธรรมมีสิทธิในการที่จะป้องกันตัวและทำสงครามอย่างนี้เป็นต้น การทำสงครามนั้นก็ยังจัดว่าเป็นศีลธรรมได้ แม้จะไม่ใช่เรื่องสูงสุดเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานมันก็เป็นศีลธรรม อยู่ในความหมายหนึ่งในระบบหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมและเรื่องการเมืองที่ว่ามันจะไม่เป็นศีลธรรม ถ้าเราจัด สิ่งทั้งสามนี้เสียให้ถูกต้อง คือเศรษฐกิจถูกต้องสังคมถูกต้องการเมืองถูกต้อง มันก็จะเกิดสัตว์ศีลธรรมสัตว์ศาสนาสัตว์สันติภาพขึ้นมาทันที นี่แหละคือความเต็มของความเป็นมนุษย์ คือมนุษย์กลายเป็นสัตว์ศีลธรรม สัตว์ศาสนาและสัตว์สันติภาพ ทีนี้ก็จะดู พวกเราชาวไทยโดยเฉพาะ จะไม่พูดถึงคนทั้งโลก ว่าการที่เราจะ ทำตนให้เป็นสัตว์ศีลธรรมสัตว์ศาสนาสัตว์สันติภาพ ขึ้นมานี่ เป็นสิ่งที่น่าพิจารณา ลักษณะเดิมแท้แห่งคน แห่ง คนไทยเรา คืออาตมาอยากจะพูดเป็นหัวข้อล่วงหน้าก่อนว่าขอเอกลักษณ์ไทยเดิมแท้กลับมาเท่านั้น สิ่งทั้งสามที่แท้ก็จะกลับมาจะ จะเกิดขึ้น เอกลักษณ์ไทยที่เดิมที่แท้ กลับมา แล้วก็จะเกิดสัตว์ศีลธรรม สัตว์ศาสนาและสัตว์สันติภาพ คอยนึก ดูไว้ดีๆว่าบรรพบุรุษของเราท่านมีเอกลักษณ์ไทยของท่านอย่างไร ท่านมีเอกลักษณ์ไทยในข้อที่ว่ามีการเป็นอยู่กันในสังคมนี้ ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ระบบสังคมของท่านก็ต้องตั้งอยู่บนรากฐานที่ว่าเพื่อนสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ระบบการเมืองของท่านก็ตั้งอยู่บนรากฐานที่ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จนเป็นเหตุให้ยิ้มเสมอ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยว่ายิ้มเสมอเหมือนกับในศาสนาของพระศรีอาน คนมีหน้ายิ้มจนจำกันไม่ได้ว่าใครเป็นใครเพราะมันยิ้มเหมือนกันหมด ความเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกันนั่นแหละ ทำให้ เป็นรากฐาน ของความมีศีลธรรมความมีระบบสังคมที่น่าชื่นใจความมีระบบ การเมืองที่ปลอดภัย ถ้าดูต่อไปก็จะพบว่าบรรพบุรุษของเรามีความเชื่อตัวเองเคารพตัวเองบังคับตัวเองโดยหลักของศีลธรรมการเป็นอย่างนี้มันครึคระนักหรืออย่างไร คนสมัยนี้ จะเหมาไปเสียว่ามันครึคระเป็น เต่าล้านปี ทั้งที่นี่แหละคือตัวศีลธรรม ที่เราจะต้องช่วยกัน พยายามให้กลับมา เพื่อเป็นรากฐานของประชาธิปไตยอันแท้จริง และยืดยาว บรรพบุรุษไทยของเราไม่มีอบายมุขในและไม่ไม่ยึดถือและไม่หลงไหลในส่วนเกิน ไม่มีปัญหาคอร์รัปชันไม่เป็นไม่มีปัญหายาเสพติด ไม่ต้องมีนายทุนที่ดูดทรัพย์หรือขูดรีด ปัญหาคอร์รัปชันยาเสพติดการดูดทรัพย์ขูดรีดนี่มันเพิ่งมี เมื่อสัตว์ทั้งสาม ได้ทำให้เกิดขึ้นเร็วๆนี้เอง คือสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมและสัตว์การเมืองยุคหลัง นี่เองได้ทำให้เกิดอุปัตถวะทั้งสามนี้ขึ้น ถ้าตั้งอยู่ตามระบบเดิม คือมี ความเป็นสัตว์ศีลธรรมเป็นสัตว์สังคมเป็นสัตว์สันติภาพแล้ว ปัญหาเหล่านี้มีไม่ได้ นั่นน่า ละอายใจที่ว่ายิ่งจัดการศึกษาให้โลกเจริญ โลกยิ่งเต็มไปด้วยคอร์รัปชันและปัญหายาเสพติด และเศรษฐกิจขูดรีด เต็มไปทั้งโลก ขอให้เราพยายาม เอาเอกลักษณ์ไทยที่เดิมและที่แท้กลับมา คนไทยก็จะเป็นสัตว์ศีลธรรมสัตว์ศาสนาและสัตว์สันติภาพ อย่าได้ไปหลงเรื่องลายไทยเพลงไทยรำไทยโขนว่าเป็นเอกลักษณ์ไทยเลย ขึ้นเลยไปถึงแมวไทยปลากัดไทยไก่ชนไทย ว่าเป็นเอกลักษณ์ไทยเลย นั่นมันเป็นเรื่องวัตถุมากเกินไป ไม่อาจจะช่วยแก้ไขปัญหาในทางมนุษยธรรม มีแต่จะเพิ่มความเป็นสัตว์ทั้งสามคือสัตว์ เศรษฐกิจสัตว์การเมืองสัตว์สังคมนี่ให้มันมากเกินไปอีก จะกลายเป็นปัจจัยแห่งสิ่งที่บรรพบุรุษของเรารังเกียจกันนักหนาคือข้อที่ว่าค่ำเช้าเฝ้าสีซอ เป็นต้น เรามามีเอกลักษณ์ไทยที่ตรงตามพระพุทธประสงค์ และที่บรรพบุรุษของเราได้ พยายาม ยึดถือกันมาเป็นหลักว่าเป็นเอกลักษณ์ไทย ขออธิบายสักนิดหนึ่งว่าเอกลักษณ์ไทยไม่ใช่เรือนทรงไทย หากแต่ว่าไอ้ร้านหม้อน้ำที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน ม้าตักบาตรที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านปลูกฝังลงไปในดินเป็นการถาวรนั่นแหละเอกลักษณ์ไทย บ้านเรือนทรงไทยไม่ใช่เอกลักษณ์ไทย แต่หม้อน้ำตั้งให้คนกินที่หน้าบ้านตลอดเวลา ม้าตักบาตรปักฝังลงไปตายตัว ในแผ่นดินตรงหน้าบ้านนั่นเป็นเอกลักษณ์ไทย ที่บรรพบุรุษของเราได้กระทำกันมา บรรพบุรุษของเราถึงวันวันทำบุญไปวัดก็หาบไปเต็มหนัก เพราะว่าเอาไปเผื่อสุนัขด้วย ไม่ใช่เพื่อทำบุญทำทาน ถวายพระอย่างเดียว ทั้งนี้ มันทำให้จิตใจเต็มไปด้วยเมตตาเต็มไปด้วยมนุษยธรรม เป็นการยึดหลักที่ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย กัน ไปทุกแง่ทุกมุม ประเทศไทยเรา เป็นประเทศพุทธบริษัท ซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เอกลักษณ์ไทย จะต้องตั้งรากฐานอยู่บนความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ตรงตามพระพุทธประสงค์ ความเป็นสัตว์ เศรษฐกิจสัตว์สังคมสัตว์การเมือง ที่เต็มปรีไปด้วยความเห็นแก่ตัวนั่นไม่มี ลักษณะแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเหลืออยู่เลย และคำว่าไทยไทยนี่แปลว่าอิสระ คืออิสระจากกิเลส และความชั่วที่เป็นผลของกิเลส ถ้าเป็นทาสของกิเลสและความชั่วที่เป็นผลของกิเลสแล้วก็ไม่มีเอกลักษณ์ไทยเหลืออยู่แต่ประการใด เพราะฉะนั้นการที่ลุ่มหลงไปในทางที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมสัตว์การเมืองอย่างในยุคนี้นั้น ไม่มีเอกลักษณ์ไทยเหลืออยู่แต่อย่างใด ว่าจะเป็นไทยไปได้อย่างไร นี่กล่าวเฉพาะคนไทย เมื่อพูดถึงความเป็นมนุษย์ทั่วไปทั้งโลก มันก็มีลักษณะอย่างเดียวกันอีก คือว่าอย่าได้เป็นสัตว์ เศรษฐกิจสัตว์สังคมสัตว์การเมือง ที่ตั้งรากฐานอยู่บนความเห็นแก่ตัว ไม่มีความเคารพตัว คือยอมให้กิเลสมามีอำนาจ ไม่มีความละอาย ในการประพฤติกระทำเช่นนั้น ไม่บังคับตัวให้อยู่ในร่องในรอยของศาสนา ซึ่งทุกๆศาสนาก็สอนเหมือนกันหมด โดยเฉพาะในข้อที่ว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เราต้องรับใช้พระเจ้า คือความถูกต้อง ไม่รับใช้กิเลส เดี๋ยวนี้ทั้งโลกเป็นสัตว์ เศรษฐกิจมากเกินไปจนรับใช้กิเลสเป็นสัตว์สังคมมากเกินไปจนรับใช้กิเลส เป็นสัตว์การเมืองมากเกินไปจนเป็นทาสของกิเลส ขออย่าได้มัวเป็นสัตว์ทั้งสามนั้นอีกต่อไปเลย มาเป็นสัตว์ทั้งสามนี้กันดีกว่า สัตว์ทั้งสามนั้นคือสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมสัตว์การเมือง ตามแบบที่ขึ้นสมอง จนเป็นทาสของกิเลสไปทุกแง่ทุกทุกมุม แต่มาเป็นสัตว์ทั้งสามนี้ คือสัตว์ศีลธรรมสัตว์ศาสนาสัตว์สันติภาพกันเถิด ยิ่งเป็นสัตว์ ทั้งสามนี้เท่าไรก็ยิ่งเป็น มนุษย์ เต็มที่มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเป็นสัตว์ทั้งสามนู้นมากเท่าไร ก็ยิ่งไม่เป็นมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นและจะยิ่งสูญเสีย ความเป็นมนุษย์ โดยสิ้นเชิง นี่แหละคือ ธรรมะในฐานะ เป็นระบบการพัฒนามนุษย์ มนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนา ให้มีความเต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์ คือมีมนุษยธรรม ธรรมะในฐานะระบบพัฒนามนุษย์นี้จะทำให้มนุษย์หมดปัญหาของมนุษย์ ถ้ามนุษย์ยังมีแต่วิกฤตการณ์อันถาวรอยู่เพียงใดมนุษย์ก็ยังมีปัญหาอยู่เพียงนั้น มีปัญหาหมายความว่ามีความทุกข์ทรมาน และเพิ่มเพิ่มพูนกิเลส ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ทรมาน มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ที่พัฒนา กลับถอยหลังลงไปเป็นสัตว์ตามคำที่เขาใช้เรียกกันมาแต่เดิม สัตว์ เศรษฐกิจ ว่า economic animal สัตว์สังคมว่า social animal สัตว์การเมืองว่า politics animal ไพเราะหรือไม่ไพเราะ น่าจะรู้สึกกันอย่างไร มันเป็น animal ชนิดที่ไม่มีทางที่จะเป็นมนุษย์ แต่ถ้ามันเป็นสัตว์ศีลธรรมสัตว์ศาสนาสัตว์สันติภาพนี่ ไม่มีคำใช้มาก่อนอาตมาว่าเอาเอง แม้จะเรียกว่าสัตว์ ในเบื้องต้น แต่มันคงเป็นสัตว์อยู่ไม่ได้มันจะกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมามันเป็นสัตว์ในความหมายที่ไม่ใช่แอนิมอล แต่เป็นสัตว์โลกอย่างมนุษย์ที่ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คือมันเป็นสัตว์ ที่จะวิวัฒนาการ สูงขึ้นมาถึงยอดสุดของสัตว์ สัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์ในระดับต่ำสัตว์มนุษย์ เป็นสัตว์ในระดับสูง ขอให้เราเป็นสัตว์ในระดับสูงคือเป็นมนุษย์ที่มีการพัฒนาถึงที่สุดแห่งความเป็นมนุษย์ ซึ่งจะต้องอาศัยธรรมะ แต่เพียงอย่างเดียว และเป็นธรรมะในความหมายที่สาม คือหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องประพฤติ ให้ถูกตรงตามกฎของธรรมชาติ ที่มีอยู่ว่า ประพฤติอย่างไรแล้วจะมีความ เต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์นั้น เวลาสำหรับบรรยายก็หมดแล้ว อาตมาขอยุติการบรรยายครั้งนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้